สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปเจาะลึกค่า Overflow กันนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่แก้ไขและเพิ่มเติมข้อมูลที่สำคัญนะครับทำให้ความถูกต้องของข้อมูลเนี่ยมันครบถ้วน 100% นะครับเรามาพูดถึงความสามารถของค่า Overflow กันก่อนนะครับ ว่าไอตัวค่า Overflow เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าตัวละครตัวนี้นะครับมีค่า Max Brave อยู่ที่ 50,000 นะครับแล้วก็ Cap Damage สูงสุดที่ตัวละครตัวนี้ทำได้เนี่ยอยู่ที่ 120,000 นะครับไอเจ้าค่า Overflow เนี่ยจะทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับสามารถตี HP Damage ได้เกิน 50,000 นะครับก็คือเกินMax Brave ของตัวละครตัวนั้นนะครับแต่ว่า HP Damage ที่ทำได้สูงสุดเนี่ยจะไม่เกิน 120,000 นะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยทำ HP Damage ได้แค่ 120,000 ก็คือสุดของมันแล้วนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับในตัวละครที่สามารถเด้งเบฟคืนตัวเองเมื่อตีเลือดไปแล้วได้นะครับก็จะทำให้ตัวละครตัวนั้นเนี่ยมีค่าเบฟกลับคืนมาเกิน 50,000 ได้เช่นกันนะครับอาจจะอยู่ราวๆสัก 65,000 70,000 80,000 นะครับก็อยู่ที่ว่าค่า Overflow ที่เราได้เนี่ยมันสูงขนาดไหนนะครับยิ่งเราได้ค่า Overflow รวมสูงเนี่ยตัวเบฟที่เด้งกลับมาแล้วเกิน 50,000 เนี่ยมันก็จะสูงตามนะครับประมาณนี้ครับในส่วนถัดมานะครับก็คือแล้วค่า Overflow เนี่ยมันอยู่ที่ไหนบ้างสำหรับค่า Overflow นะครับจะมีอยู่แทบทุกที่เลยนะครับ 1 ก็คือสกิลของตัวละครนะครับสำหรับสกิลของตัวละครเนี่ยถ้าเกิดแปลเป็นภาษาไทยที่ผมพูดในคลิปรีวิวนะครับก็คือสามารถตีเกิน Max Brave ได้ 150% 180% 280% ก็ว่ากันไปนะครับจุดที่2นะครับก็คือ buff บนหัวนะครับซึ่ง buff บนหัวของตัวละครเนี่ยที่มีค่าความสามารถในการเพิ่ม Overflow ให้ตัวละครตัวนั้นนะครับหรือตัวเพิ่มให้กับปาร์ตี้ส่วนมากแล้วจะอยู่ที่สกิล LD ก่อนนะครับเป็นสกิลแรกส่วนสกิลที่2ก็คือสกิล EX นะครับแล้วก็อาจจะไล่ลงมาเป็นสกิลอื่นตำแหน่งที่3นะครับอาจจะอยู่ที่ตัว Special Buff นะครับซึ่ง Special Buff เนี่ยแน่นอนครับว่าก็จะอยู่ที่สกิล LD เป็นหลักเหมือนเดิมนะครับ สำหรับตัว Special Buff ก็อยู่ที่ว่า Special Buff ของตัวละครตัวนั้นเนี่ยจะให้ค่า Overflow ตัวเองหรือให้ค่า Overflow ทั้งปาร์ตี้นะครับ ส่วนจุดสุดท้ายก็คือ Buff Burst นะครับ ซึ่ง Buff Burst บางตัวนะครับ ก็จะมีการให้ค่า Overflow กับปาร์ตี้เช่นกันนะครับ แต่ว่าบางตัวก็ไม่มีนะครับตรงจุดนี้ก็ต้องดูความสามารถ buff burst ของตัวละครตัวนั้นด้วยนะครับ สำหรับค่า Overflow ที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ ผมก็จะขออ้างอิงจากตัวระบบเกมเป็นหลักนะครับ เนื่องจากว่า ถ้าเกิดการที่ผมจะ พูดถึงข้อมูลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ควรที่จะ พูดในส่วนที่เราสามารถมองเห็น ตัวหนังสือของข้อมูลนั้นได้นะครับ อันดับต่อมานะครับ เราก็มาดูคำศัพท์อย่างเป็นทางการของในเกมนะครับ ก็เริ่มกันที่น้องเลล่าเลยนะครับ สำหรับคำศัพท์อย่างเป็นทางการสามารถดูได้ที่ผมขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับ อันนี้คือคำศัพท์อย่างเป็นทางการ ของในเกมนะครับ อันนี้เป็นค่า Overflow ที่เกี่ยวกับการโจมตีนะครับ อันต่อมานะครับก็เป็นค่า Overflow ในส่วนของเด้ง Brave เกิน Max Brave นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขีดเส้นใต้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็มีบางตัวละครนะครับที่ให้ค่าทั้ง2อย่างในตัวเดียวกันนะครับ เช่นนะครับน้องเรมนะครับ เหมือนเดิมครับ ขีดเส้นใต้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆครับว่าถ้าเกิดตัวละครตัวไหนนะครับที่ให้ค่าทั้ง2อย่าง จะมีตัวลูกน้ำตรงนี้นะครับ1ขั้นเอาไว้1ประโยคนะครับ อันนี้คือมี2ค่าในตัวเดียวกันนะครับ สำหรับตัวละครที่ผมเลือกใช้ในการ test นะครับก็คือน้องเคียรันนะครับ เนื่องจากว่าตัวน้องเคียรันเนี่ย buff จาก skill EX และ skill LD เพิ่มค่า Overflow ให้ตัวเองสูงนะครับ ก็เลยเลือกใช้น้องนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะกด skill ให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรง Max Brave ตั้งต้นตรงนี้นะครับสำหรับ Max Brave ตั้งต้นตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 43,000 นะครับ แล้วก็ตัวน้องเคียรันเนี่ยมีความสามารถในการโจมตีเสร็จแล้วทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ของ HP Damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆสังเกต Brave ตรงนี้นะครับว่าตอนที่เด้งกลับมาเนี่ยมันจะเกิน 43,000 นะครับ นั่นก็เป็นผลพวงของค่า Overflow ที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับ skill 1นะครับก็มีค่า Overflow ของ skill เนี่ยอยู่ที่ 150% นะครับ สำหรับ skill 1จะทำ damage ได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ 674,990 นะครับ อันนี้ก็คือ cap สูงสุดของ skill 1แล้วนะครับ แล้วก็ตัว skill 2นะครับก็เป็น เป้าเดี่ยวเหมือนกับ skill 1เมื่อกี้เลยนะครับแต่แค่ว่ามี damage ออกข้างนะครับสำหรับ skill 2มี Overflow ของ skill อยู่ที่ 150% เหมือนกันนะครับ skill 2ทำ damage ได้สูงสุดนะครับ 539,992 นะครับ สำหรับ skill EX นะครับก็เป็น skill ที่ทำ HP damage หมู่แบบไม่หารนะครับแล้วก็ค่า Overflow ของ skill EX เนี่ยอยู่ที่ 180% นะครับ สำหรับ skill EX นะครับก็ทำ HP damage สูงสุดนะครับอยู่ที่ 499,992 นะครับ ต่อมาเป็น skill LD นะครับสำหรับ skill LD เนี่ยมีค่า Overflow ของ skill เนี่ยอยู่ที่ 200% นะครับส่วนอันบนเนี่ยเป็น เด้ง Brave เกิน Max Brave ได้ 120% นะครับ สำหรับ skill LD ทำ HP damage ได้สูงสุดนะครับ 438,928 นะครับสำหรับ skill LD เมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับว่าเป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ อันดับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูแบบ มี Core Ability เพิ่มค่า Overflow กันนะครับ โดย Core Ability ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นน้องเลล่านะครับที่มีการเพิ่มค่า Overflow ให้ปาร์ตี้นะครับไม่มี Brave Retain เหมือนกับอิโรหะนะครับ เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมก็จะเรียง skill เหมือนเดิมนะครับก็เริ่มที่ skill 1นะฮะ skill 1เมื่อมี ค่า Overflow เพิ่มแล้วนะครับก็ได้เท่าเดิมนะครับเนื่องจากว่ามันติด cap ของ skill 1ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ skill 2ก็ได้ damage เท่าเดิมนะครับเพราะว่าติด cap เหมือนกันนะครับ skill EX ก็เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าสูงสุดของ cap แล้วเหมือนกันนะครับ ทีนี้ส่วนต่างจะมาอยู่ที่ skill LD นะครับ สำหรับ skill LD นะครับจะได้ damage รวมสูงสุดอยู่ที่ 494,948 นะครับก็จะมากกว่าของเดิม ประมาณหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูที่น้องเอโกะนะครับน้องเอโกะ ทำไมผมถึงใช้น้องเอโกะนะครับเนื่องจากว่าน้องเอโกะ skill LD นะครับถึงแม้ว่าจะเป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับแต่ว่าตัวน้องเอโกะเนี่ยไม่สามารถที่จะ ทำ HP damage ให้ติด cap Max Brave ของตัวเองได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage แบบปกติกันก่อนนะครับสำหรับ skill LD เราจะได้ damage รวมทั้งหมดนะครับ 276,240 นะครับ ต่อมาก็เหมือนเดิมครับ ใช้ Core Ability นะครับ เพิ่มค่า Overflow นะครับ damage ที่เราจะได้นะครับก็คือ 323,994 นะครับ เห็นไหมครับว่าถึงแม้ว่าตัวน้องเอโกะจะมีตัว skill LD เนี่ยจะมีการ ตีเลือดแบบไม่หารนะครับ แต่ว่า ด้วยตัวของน้องเอโกะเนี่ยไม่สามารถทำ HP damage ให้ติด cap Max Brave ของตัวเองได้นะครับ ก็สามารถใช้ค่า Overflow เนี่ยมาเสริมให้กับน้องเอโกะได้เช่นกันนะครับ สำหรับตัวละครตัว test อันดับต่อมานะครับ ก็คือน้องโฮปนะครับ ที่เราจะมา test ค่าเด้ง Brave เกิน Max Brave ได้นะครับ สาเหตุที่ผมเอาน้องโฮปมา test ให้ดูนะครับ ก็เอาใจแอดหวังล้วนๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็กด เด้ง Brave ไปก่อนนะครับ อันนี้คือ ค่า Brave สูงสุดของน้องโฮปนะครับ เราจะได้ Brave ทั้งหมด 64,749 นะครับ ทีนี้เราก็ ใช้ Core Ability ที่เพิ่มความสามารถในการเด้ง Brave เกิน Max Brave ให้น้องโฮปนะครับ เห็นไหมครับว่าพอเราใช้เสร็จปุ๊บ น้องโฮปสามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave ให้ตัวเองได้นะครับ เป็น 104,330 นะครับ อันนี้ก็เป็นความสามารถ ของ Core Ability หรือตัวละครนะครับ ที่มีความสามารถทั้งค่า Overflow แบบโจมตี แล้วก็แบบเด้ง Brave ให้ปาร์ตี้ได้นะครับ ก็มีประมาณอันนี้นะครับ เราก็มาสรุปกันง่ายๆนะครับ ค่า Overflow จะช่วยให้ตัวละครที่ตีเลือดไม่ติด cap HP สูงสุดนะครับ ทำให้ตัวละครตัวนั้นสามารถตีเลือดให้ติด cap HP สูงสุดง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับ ค่า Overflow ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปเจาะลึกค่า Overflow ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ